ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาดูนะครับวิธีการเอาปลอกสูบนะครับ เครื่องยนต์การเกษตรนะครับคูโบต้าตัวนี้เป็นคูโบต้า et เก้า เก้าห้า นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เครื่องยนต์การเกษตรสูบเดียวนะครับ ก็วิธีการเอาออกก็ จะเหมือนกันนะครับ <coughs> เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ตัวดูดนะครับ ก็ ไม่ได้ตีออกนะครับ ก็เคยถ่ายคลิปไว้ให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยากมา ถ่ายให้เพื่อนๆในช่อง YouTube ที่ติดตาม <coughs> ภายหลังนะครับ ติดตาม ช่วงหลังๆนะครับ อาจจะไม่ได้ดูคลิปที่ที่ผ่านมานะครับ ก็เลยจะ เอามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าเพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่อยาก ซ่อมเองนะครับ หรือว่ามีเครื่องมือที่พอจะถอดเองได้นะครับ ก็ ดูคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ผมทำตัวดูดนะครับ ออกแบบตัวดูดขึ้นมานะครับ <coughs> ก็วิธีการเอาออกก็มีหลายวิธีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการทำตัวดูดนะครับ ใช้ไฮดรอลิกอัดออกก็ได้นะครับ ถ้ามีแท่นอัดนะครับ ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ผมหม้อน้ำผมก็จะไม่ถอดนะครับ ถังน้ำมันผมก็จะไม่ถอดออกนะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ก็มี <coughs> ตัวนี้จะทำอ่าเป็นบูชนะครับ บูชอ่า ใช้อลูมิเนียมนะครับ มาทำบูช เพื่อให้ ไม่เป็นรอยกับเสื้อสูบนะครับ ก็จะทำเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เพราะว่าจะทำไว้หลบ ปลอกสูบนะครับ แล้วก็มีเหล็ก <coughs> ซ้อร่องนะครับสองตัวนะครับ เพลาก็ใช้ เพลาหกขุนนะครับ ที่เพลาที่ทำเกลียวนะครับ เพลาหกขุนแล้วก็ทำเกลียวละเอียดนะครับ แล้วก็มีตัว ใส่ไปในรูเกลียวนะครับ ไว้เราขันเร่งนะครับ เพื่อเพื่อดึงปลอกสูบขึ้นมานะครับ สำหรับ <coughs> ตัวดูดนะครับปลอกสูบนะครับ ก็ จะเดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ด้านล่างนะครับ ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ความยาวเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆในช่อง YouTube หาไม่เจอนะครับ ครับ ก็จะถอดได้เกือบทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่เราทำตัว ตัวที่ ไปดึงนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เท่ากับความกว้างของกระบอกสูบนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดได้ถึง สิบสองแรง สิบสาม สิบสองแรงนะครับ เพราะว่าเขตนี้นะครับ ก็ยังไม่มีเครื่องยนต์ ที่มีแรงม้านะครับ ถึง สิบห้า แรงนะครับ ก็เป็นเครื่อง ที่มีกระบอกสูบไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ประมาณเก้าสิบสองมิลเก้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ วิธีการถอดออกก็อย่างตามคลิปเลยนะครับ ก็ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการดูดออกนะครับ เวลาเรา เปลี่ยนโอลิงนะครับ หรือว่ามีน้ำเข้าเครื่องนะครับ โอลิงมีการ กรอบนะครับทำให้น้ำเข้าเครื่อง เราก็สามารถดูดปอกมาโดยที่ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ ใส่กลับไปใหม่นะครับ หรือไม่เราก็จะดูดมาเพื่อไปคว้านนะครับ เพื่อใส่ลูกโตกว่าเก่า นะครับ ปลอกสูบเราก็จะไม่ได้มีการตีออกนะครับ อันนี้ ถ้ามีเครื่องมือนะครับ ใช้ไฮดรอลิกแท่นไฮดรอลิกออกก็ได้นะครับ ก็สำหรับเกษตรกรหรือเพื่อนนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่อยากจะทำไว้สักชุดหนึ่งนะครับ เพื่อไปซ่อมนอกสถานที่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถดูดได้เกือบทุกรุ่นนะครับสำหรับเครื่องยนต์การเกษตรสูบเดียวนะครับ ก็จะมีพวก <coughs> จี เอ นะครับ ที่มีเสาใหญ่นะครับ เราก็ต้องทำ เสาเสื้อสูบจะใหญ่นะครับ เราก็ต้องทำบูช ให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ให้รูใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ จะออกไม่ยากนะครับ เราก็ใช้แป๊บต่อนะครับ ส่วนใหญ่นะครับกระบอกสูบนะครับ ก็จะ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ที่ ที่เข้าไปอยู่ด้านในนะครับ แล้วมี ยางโอลิงด้วยสองตัวนะครับ เราก็หมุนประมาณหนึ่งเซนก็พอ ตัวนี้ผมทำ เกี่ยวไว้ยาวนะครับ ก็เผื่อ รุ่นที่มีกระบอกสูบยาวหรือว่าเกลียวที่เสียเราก็ตัดให้มันสั้นได้นะครับ ก็เผื่อเอาไว้นะครับ ก็ต้องใช้เกลียวที่ละเอียดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องออกแรงขันเยอะนะครับ ตัวนี้ผมใช้ เกลียวละเอียดนะครับ แล้วก็เราก็ทาจาระบีก่อนนะครับ เพื่อเราเกลียวเราจะได้ขันง่ายๆนะครับ ก็ใช้เหล็กที่มีคุณภาพนิดนึงนะครับ จะได้ไม่โค้งนะครับ ตัวนี้ใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ เกลียวอาจจะกลับกันนะครับ กล้องหน้ามือถือนะครับ ไม่ได้ใช้ใช้กล้องหลังถ่ายนะครับ เกลียวก็เลยจะเหมือนกับ หมุนมือเป็นเกลียวเข้านะครับ ก็ เดี๋ยวทำไมบอกเกลียวซ้ายหรือว่าเกลียวขวานะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับกระบอกสูบนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่เคยถอดนะครับ ถ้าเครื่องที่ถอดแล้วนะครับ ก็จะถอดไม่ยากนะครับ ใช้เหล็กหรืออะไรเคาะออกก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาปลอกสูบคืนนะครับ ถ้าเราจะเอากระป๋องเอาปลอกสูบคืนนะครับ เราก็แนะนำให้อัดไฮดรอลิกหรือว่าใช้ตัวดูดดูดออกนะครับ ก็เกี่ยวจะยาวนิดนึงนะครับ ตัวเหล็กตัวหลังนะครับ เราก็ต้องทำบาร์นะครับ ให้เข้ากับกระบอกสูบนะครับ จะได้ไม่บิดเบี้ยวไปด้านในด้านหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ที่เราไปไปดึงเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับกระบอกสูบเราก็จะดูดนะครับ ออกมาแล้วก็จะติดนะครับ ติดพวก สนิมนะครับ ก็ไม่ยังไม่สามารถออกได้เลยนะครับ เราก็ต้องหาไม้ช่วยเคาะๆออกมาอีกที อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถือว่าถอดไม่ยากนะครับ บางบางรุ่นก็ถอดยากมากนะครับ แต่ว่าถ้ามีตัวดูดนะครับ เราก็จะ เหมือนไม่ยากนะครับ ถ้าเราตีออกนะครับก็ระวังระมัดระวัง ไปโดนเสื้อสูบเราด้วยนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ค้อนที่มีน้ำหนักนะครับ เยอะนิดนึงนะครับ ถ้าว่าเราใช้ค้อนตีตะปูนะครับ จะไม่สามารถตีออกได้นะครับ ครับก็จะถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นบูชปิญญำนะครับ ที่อยู่กับใส่กับเสาไปนะครับ มีสี่ตัวนะครับ ผ่าครึ่งวงกลม ตัวด้านปลายนะครับ ผมออกออกติดนะครับ บางแต่ ถ้าทำเป็นเกลียวขันก็ได้นะครับ ด้านปลายอยู่ด้านในนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะครับ ใต้คลิปนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ในช่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปที่ลงในเพจก็ลองเข้ามาหาดูใน YouTube ดูนะครับ ก็ชื่อช่องก็มีอยู่ที่มุม มุมซ้ายมือนะครับ ก็จะมีอยู่ใต้คลิปนะครับ สำหรับการทำตัวดูดนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากครับ ลองไปถามโรงกลึงดูนะครับว่า ทำให้ได้ไหมนะครับ ใช้เหล็กไม่กี่ชิ้นนะครับ เราทำครั้งเดียวก็จะสามารถอยู่ได้นานนะครับ สามารถ ถอดได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ยังไม่ออกนะครับ ออกประมาณหนึ่งเซนแล้วนะครับ ก็ยังติดคราบสนิมอยู่อย่างที่บอกนะครับ ก็เราก็ค่อยๆเคาะออกนะครับ ใช้ไม้อะไรนะครับ เคาะ หรือว่า เคาะเบาๆก็ออกนะครับ เพราะว่ามันหลุดจาก มันเคลื่อนตัวแล้วนะครับ หลุดออกมาจากเสื้อสูบประมาณเซนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ออกกันนะครับ เคาะเบาๆนะครับ ครับก็ตัวนี้เป็นปลอกสูบของคูโบต้า et เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อน ในช่อง YouTube เพื่อนเกษตรนะครับ หรือนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการถอดปลอกสูบนะครับ เครื่องยนต์การเกษตรสูบเดียว นะครับ ก็ลอง ทำไว้ใช้นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ